สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า วันนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ เอ่อทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน มากๆอ่ะ เหมือนลุ่มหลง เหมือนคิดถึงแบบลุ่มหลง คิดถึงแบบว่าแทบจะทนไม่ไหว คิดถึงสุดๆนะคะ มันเป็นพลังงานของความแบบ เสพติดอะ แต่ไม่ได้ถึงกับแบบนั้นนะ คือมันเป็นความลุ่มหลง เป็นความหลงไหล เป็นความแบบทวินหานะคะ พยายามที่จะปิดตาข้างหนึ่ง พยายามที่จะไม่คิดถึง พยายามที่จะไม่เอ่อไม่มอง ไม่ไม่รับรู้เรื่องราวของคุณ ก็ยังคิดถึงอยู่ดี ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอกใจหรือเคยทำผิดอะไรกับคุณอะตอนนี้เหมือนเขาแบบ เหมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำแล้ว คิดอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ เคยทำอะไรข้างแทงข้างหลังคุณด้วยซ้ำนะคะ เคยทำให้คุณเสียอกเสียใจ เคยหักหลัง หรือเคยทรยศ หรือเคยทำแบบเรื่องที่ไม่ดีกับคุณอะ ตอนนี้เขาคิดได้แล้วนะคะ ความยุติธรรมได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว หรือเขากำลังเจอสถานการณ์แบบนั้นอยู่ ก็เลยทำให้คิดถึงคุณขึ้นมา อาจจะบางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน โกงเงินหรือคบด้วยผลประโยชน์อะไรก็ตาม แต่ตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าคุณคือคนที่มีคุณค่า ต่อให้เอ่อเอาเงินเอาอะไรมาแลกเนี่ยมันก็ไม่คุ้มค่าหรอกที่แบบที่สูญเสียคุณไปอ่ะ แต่ตอนนี้คุณน่าจะปิดใจล็อกใจ คือไม่อยากคุยไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาละ แต่เขาเนี่ยยังคิดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณอยู่ บางคนเป็นเพื่อนกันมานะคะ บางคนแบบว่าเคยเป็นเพื่อนกัน เขายังแอบมองคุณอยู่นะ ในกรณีถ้าคุณมีแฟนใหม่หรือมีคนคุยใหม่ไปแล้ว เขามองคุณอยู่แล้วเขาก็รู้สึกอิจฉาค่ะ จริงๆเขายังอยากกลับมารักกับคุณอยู่นะ คิดถึงคุณมากๆค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มีประเด็นกันเนี่ย คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเป็นแฟนกันอยู่นะ เขาอยากจะขอคุณแต่งงาน อยากจะ กระชับความสัมพันธ์ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้น ถ้าสมมติว่าทะเลาะกัน การกลับมารอบนี้ มีโอกาสที่จะไปถึงฝั่งฝัน มีโอกาสที่จะกลับไปคืนดีกันถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวได้เลยนะคะ ดีมากนะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทัก ได้เลย บ๊ายบายค่ะ